ใครเป็นแฟนคลับ Girls' Gen ขยับเข้ามาใกล้ๆ
เออ
ประเทศไทยมียุนอาแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ยุนอาเนี่ยไปออกงานอีเวนท์ที่สยามพารากอนนะ ต้องบอกเลยว่าห้างแทบแตก
โอ้โฮ
คนเยอะจริงๆค่ะ แล้วแฟนคลับมากันเยอะมาก
ค่ะ
ยุนอาเปิดตัวในชุดขาว clean คือลุคแบบโซจึงออร่ากระจาย
โอ้โฮ สวยมาก
คุณผู้ชมเนี่ยดูสิ โอ้โห เหมือนกับลอยมาเลยอ่ะน้องเจน่า
ต้องค่ะ
น่ารักมากนะคะ เป็นกันเองตลอดเลย แล้วก็ทักทายเป็นภาษาไทย ไม่พักคิ้วมากเลยอ่ะ
อุ๊ย น่ารักจริง ๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
안녕하세 요
네, 안 녕하세요.
โอ้สวยไหมครับทุกคน
ขอบคุณค่ะ
เออ
네, 오늘 이렇게 태국에서 여러분들 만나게 돼서 너무너무 반갑습니다.
น่ารักจังเลยค่ะยุนอา มาไทยบ่อยๆเราอยากให้ประเทศไทยมียุนอาบ่อยๆนะคะ
ละมุนตุ้นเนาะ อา
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.